สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำกิจกรรมเรื่องไฟฟ้าหรรษาค่ะ
อุปกรณ์ของพวกเรานะคะก็คือ 1. วัตถุที่เป็นโลหะ 2. ตะปูเหล็กค่ะ
3. ถ่านไฟฉายขนาดใหญ่และ4ลวดทองแดงค่ะ
เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มานะคะ เราก็จะมาเข้าสู่วิธีการทำนะคะ วิธีการทำก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือมีลวดแล้วก็ตะปูนะคะ เราก็จะเอาลวดทองแดงนะคะ มาพันกันกับตะปูให้มันเข้ากันค่ะ เป็นขดเป็นขนนะคะ เราก็จะพันกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันครบรอบนะคะ ให้มันแบบ ส้น ไม่ใช่ส้นสิ ด้านท้ายอีกด้านหนึ่งนะคะ มันเหลือพอประมาณเท่าๆกันนะคะ เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะคะ พัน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  อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะ มาจัดระเบียบกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลวดมันอ่อนแอนิดนึงนะคะ แบบว่าทองแดงมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดนึงนะคะ เราก็จะจัดระเบียบให้มันสวยงาม พร้อมที่จะเอาไป เชื่อมกับขั้นตอนต่อไปนะคะ จัดระเบียบนะคะ จัดระเบียบกัน <coughs> ต่อไปนะคะ เราก็จะนำถ่าน Panasonic นะคะ Glow ก็คือจะมี ขั้ว ลบนะคะ แล้วก็จะมีขั้วบวกนะคะ เราก็จะนำขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะ ไปติดกับทั้งสองด้านของปลายเส้นลวดทองแดงที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเริ่มเอาไป ติดกันเลย โดยการที่เอานิ้วกดไว้เลยนะคะ กดไว้เลย แต่อันขั้นตอนนี้มีความเสี่ยงนิดนึงนะคะ แบบถ้านานๆไปอาจจะโดน ไฟช็อตก็ได้นะคะ หรือว่าดูดก็ได้นะคะ อาจจะแบบ เจ็บตัวนิดนึง ขั้นตอนนี้ต้องทำโดยระมัดระวังนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำคลิปในกระดาษนะคะ ก็จะเอามาวางไว้ แล้วก็จะนำลองเอาที่เราทำไว้เนี่ยไปดูดไปจี้ดูว่ามันติดไหมมันขึ้นไหมนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ เราจะนำไปจี้นะคะ แล้วเราจะว่าไปนำทดลองดูว่ามันจะดูดขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ไม่ดูดติดทนแน่นหนา แน่นหนาเอาให้ดูด้วย
ผลการทดลองก็คือ วัสดุที่เป็นเหล็กถูกดูดติดกับตะปู สรุปผล จะสังเกตได้ว่าตะปูเหล็กกลายเป็นแม่เหล็ก เพราะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดทองแดง จากนั้นเข้าไปในตะปู ทำให้เกิดแม่เหล็ก หากเราถอดลวดทองแดงออกจากถ่านไฟฉาย ตะปูก็ยังเป็นแม่เหล็กอยู่ดังเดิม แต่แรงดูดไม่มากเท่าเดิม เพราะกระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลผ่านโลหะ
องค์ประกอบของถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายซึ่งถ่านไฟฉายทั่วไปจะเรียกว่าเซลล์แบบซิงค์คลอไรด์ประกอบด้วยแท่งแกรไฟต์อยู่ตรงกลางเป็นขั้วแคโทด มีอิเล็กโทรไลต์เป็นส่วนผสมของแมงกานีสออกไซด์ แอมโมเนียมคลอไรด์ ซิงค์คลอไรด์ เป็นต้นค่ะ ส่วนด้านล่างมีแผ่นสังกะสีทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนด และเมื่อครบขั้นจึงเกิดเป็นพลังงานวิ่งผ่านเซลล์ การทดลองทำให้ทราบว่าปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ และในทางตรงกันข้าม กระแสไฟฟ้าทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งสองประการ เป็นเซลล์กัลวานิกและเซลล์อิเล็กโทรไลต์ตามลำดับค่ะ
รูปแบบในการทดลองมีดังนี้ การนำตะปูที่พันลวดไปคล้องกับถ่านไฟฉาย กระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดทองแดง จากนั้นเข้าไปในตะปูเหล็ก ทำให้ตะปูกลายเป็นแม่เหล็ก และสามารถดูดโลหะขึ้นมาได้
ผลกระทบในด้านต่างๆ ของการทดลองนี้นะคะ ผลกระทบต่อร่างกาย โดยในธรรมชาติเนี่ยร่างกายของมนุษย์จะมีกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ และเป็นส่วนสำคัญของร่างกายจะถูกกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าผ่านเส้นประสาทเพื่อให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ปฏิกิริยาทางชีวเคมีส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางไฟฟ้าตั้งแต่กระบวนการย่อยจนถึงการทำงานของสมองค่ะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เซลล์ต่างๆเนี่ยใช้ไฟฟ้าชีวภาพเพื่อสะสมพลังงานในกระบวนการสร้างและสลายค่ะ เพื่อส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงภายในหรือเพื่อส่งสัญญาณระหว่างกัน แม่เหล็กไฟฟ้าชีวภาพคือกระแสไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นโดยศักย์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ที่สร้างขึ้นจากปรากฏการณ์ของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
และการทดลองของพวกเราก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ